สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมแปลงหญ้าครับ ที่ผมปลูกปีที่แล้วนะครับ ปลูกแบบปั่นกลบนะครับ ดินทรายที่ดอนนะครับ สำหรับหลายท่านที่กำลัง เริ่มจะปลูกนะครับ ผมก็จะมาอธิบายรายละเอียดนะครับ ทุกรายละเอียดนะครับ ที่ประสบการณ์ที่ผมปลูกจากปีที่แล้วนะครับ แปลงนี้ที่ผม คาดว่าประสบความสำเร็จในการปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับในการเตรียมดินนะครับ เตรียมดินก็คือ เราไถนะครับ ไถ ดินตากดินไว้ประมาณ1อาทิตย์ก็ได้ครับ ประมาณ1อาทิตย์นะครับ แล้วก็ ใช้ผานโรตารี่นะครับ ใช้ผานโรตารี่ปั่นนะครับ ปั่นให้ดินเสมอนะครับ เพื่อเราที่จะเดินโรยท่อนพันธุ์เนี่ยที่จะง่ายนะครับ แล้วก็เราก็เตรียมท่อนพันธุ์มานะครับ เตรียมท่อนพันธุ์มานะครับ ท่อนพันธุ์ก็ต้องมีอายุประมาณ2เดือนขึ้นไปนะครับ ก็แก่ก็ยิ่งดีครับ ก็ ปลูกก็โรยท่อนพันธุ์แบบ ไม่ต้องหนามาก ไม่ต้อง บางมากนะครับ ก็คือโรยแบบพอดีพอดี มันจะทำปัญหาต่อการที่เราทำงานตอนที่ปั่น ใช้ผานโรตารี่ปั่นนะครับ มันจะพันกับใบมีดนะครับ แล้วก็ เปิดฝากระโปรงไอ้โรตารี่ใบมีดนะครับ เปิดออกนะครับ แล้วก็เดินรถช้าๆแล้วก็ปั่นกลบนะครับ การปั่นก็คือปั่นรอบเดียวนะครับ ปั่นรอบเดียว ปั่นรอบเดียว ปั่นแบบไม่ต้องลึกครับ ยกผานโรตารี่ปั่นผิวๆให้ ต้นพันธุ์แพงโกล่าติดกับ ดินนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือเราทำอย่างไรก็ได้ครับ ให้ดินมันเสมอกันให้มากที่สุดนะครับ เพื่อในการเก็บเกี่ยวในการตัดเราจะ การเหวี่ยงไปการใช้เครื่องนะครับเครื่องตัดไปนี่อาจจะ ไม่ครุขระดินก็เสมอกันเราจะได้ตัดง่ายนะครับ การจัดการก็จะได้ง่าย นะครับ การจัดการก็จะได้ง่าย เพราะว่าถ้ามันขรุขระหรือว่า ดินไม่เสมอกันเวลาเราการเก็บเกี่ยวเรานี่ ค่อนข้างที่จะ ลำบากนะครับลำบาก เพราะว่า มันจะทำให้ใบมีดนี่เสียนะครับใบมีดเสียเอาไป อาจจะโดนดินบ้างโดนอะไรบ้างนะครับ มีเศษไม้เศษดินอะไรก็พยายามหินอะไรก็พยายามมาออกนะครับ นี่จากปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วดูเหมือนตายครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะฟื้นมาโดนน้ำฝนลงนะครับโดนน้ำฝนลงประมาณ หลายรอบแล้วนะครับ ปีนี้นะครับ ปีนี้ก็ตัดอย่างเดียวครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ผมปลูกประมาณ5ไร่นะครับ หลายคนก็สงสัยก็ย้อนไปชมในคลิปที่ผมได้ลงในคลิปเก่าๆในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ครับ ก็ฟังตามนี้ก็ อาจจะไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะเข้าใจแล้วนะครับท่านใดที่สงสัยก็ inbox นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะครับใต้คลิปได้นะครับ ผมก็จะ จำหน่ายท่อนพันธุ์เหมือนกันครับตอนนี้ก็มีอยู่จำนวนจำกัดนะครับเพราะว่าผมจะตัดรถตัดให้นะครับมารับหน้าสวนครับ ตัดให้เอาขึ้นรถให้นะครับกิโลกรัมละ5 บาทนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาฟรีนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0921747477 นะครับนี่ก็ เริ่มจะหนาแล้วนะครับ หนามากครับ นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับแล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับก็ มันก็ปลูกไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับถ้าเราไม่เข้าใจมันนะครับ ก็มีข้อมูลความรู้มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ